Collagen Dipeptide Plus Nicotinamide ประกอบไปด้วย Collagen Dipeptide เอ็น เอ็ม เอ็น L-Glutathione Resveratrol Quercetin และวิตามินซี เอ็น เอ็ม เอ็น ย่อมาจาก Nicotinamide Mononucleotide เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม ค่ะ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นให้เกิด เอ็น เอ ดี พลัส ในกระบวนการเผาผลาญอาหารเพื่อสร้าง เอ ที พี ซึ่งเปรียบ เอ ที พี ก็เป็นเหมือนพลังงานที่ใช้กับทุกกิจกรรมของเซลล์ เหมือนเป็นน้ำมันที่ได้มาจากกระบวนการกลั่นน้ำมันดิบ แล้วเราเอาน้ำมันมาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับยานพาหนะของเรา ซึ่งหากกระบวนการเผาผลาญอาหารไม่ดีพอ ผลิต เอ็น เอ ดี พลัส น้อย เอ ที พี ก็จะลดลง ร่างกายก็จะเสื่อมถอย หรือที่เราใช้คำพูดสั้นๆ แต่เจ็บคำนั้นก็คือแก่นั่นเอง โชคดีค่ะที่เราสามารถเติม เอ็น เอ ดี พลัส โดยการผสมกับน้ำเกลือแล้วฉีดเข้าสู่ร่างกาย แต่เนื่องจากราคาสูงมาก คุณหมอบรรลือจึงได้อ้างอิงผลงานวิจัยของดอกเตอร์เดวิดซินแคลร์ ผลิต เอ็น เอ็ม เอ็น ที่สามารถทานได้ เมื่อ เอ็น เอ็ม เอ็น เข้าหลอดเลือดก็จะกลายเป็น เอ็น อาร์ ภายใน ห้า นาที และเมื่อเข้าสู่เซลล์ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็น เอ็น เอ็ม เอ็น และเปลี่ยนเป็น แนท ในที่สุดนะคะ กระบวนการนี้ใช้เวลา สิบห้า นาทีเราก็สามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้แล้ว จากงานวิจัยนี้นะคะ ยังค้นพบอีกว่าร่างกายจะผลิต เอ็น เอ ดี พลัส เยอะมากตอนเด็กๆนะคะ เมื่ออายุ ห้าสิบหกสิบ ปีก็จะลดการผลิตเหลือครึ่งเดียว และหลังจากนั้นนะคะ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นก็จะลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญถัดมาก็คือคอลลาเจนค่ะ เราทราบกันดีนะคะว่าคอลลาเจนมีประโยชน์แต่ในท้องตลาดมีคอลลาเจนใหญ่ๆอยู่ สาม ชนิดนะคะ ก็คือคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ แล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์ และของเรานะคะคอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ จากนั้นก็ยังมี resveratrol ค่ะ ช่วยเพิ่มความไวในการตอบสนองต่ออินซูลิน ช่วยยับยั้งมะเร็ง ช่วยเพิ่มอายุขัย ช่วยเรื่องการปวดข้อ ช่วยลดลิ่มเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยการทำงานของหัวใจและสมอง ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลดีและลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ตัวถัดมาคือ L-glutathione นะคะ กระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดสีอ่อน ทำให้ผิวแลดูสว่างใส ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกำจัดสารพิษ บำรุงสมองและความจำ เสริมสร้างระบบภูมิต้านทาน ตัวถัดมาค่ะ ควอซิทิน ช่วยต้านการอักเสบ ปกป้องหัวใจ มีฤทธิ์ต้านเบาหวาน ต้านการแพ้ มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ช่วยชะลอวัย แล้วก็ป้องกันระบบประสาทไม่ให้เสียหายจากการถูกทำลาย มีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์และต้านสารพิษค่ะ ส่วนประกอบสำคัญตัวสุดท้ายก็คือวิตามินซีค่ะ ช่วยเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ รักษาแผล ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ป้องกันไข้หวัด ป้องกันไม่ให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น ยับยั้งและฆ่าแบคทีเรียบางชนิด ต่อต้านอนุมูลอิสระ และเมื่อสารประกอบสำคัญทั้งหมดนะคะ มารวมตัวกัน จึงเสริมการทำงานให้ Collagen Dipeptide ผสม เอ็น เอ็ม เอ็น แบรนด์ ดร.Bunlue แตกต่างจากคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไปดังนี้นะคะ คือช่วยทำให้การทำงานของสมองดีขึ้น ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ช่วยทำให้ชะลอวัย และช่วยปกป้องการเกิดโรคต่างๆ ป้องกันและซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ไม่ให้เสียหาย ความชราเป็นโรคอย่างหนึ่งที่รักษาให้ชะลอช้าลงได้ ย้อนวัยไปกับดร.Bunlueด้วยกันนะคะ